สบายดีจ้า สวัสดีจ้านะคะ เจอกับเพจสายแดกนะคะ ต้องแปลกใจเนาะสายแดกกะมื้อนี้ก็เฮ็ดขนมจีนพี่น้อง น้ำยาป่าตีนไก่พี่น้องเฮ็ดแล้วเมื่อยแล้วก็นั่งพักก่อนแล้วค่อยกินเนาะ เอามากินกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ เฮ็ดเนาะ กิน ตีนไก่พี่น้อง เนาะโอ้ยหน่อย ตีนสามตีนพี่น้อง ใส่เลือดไก่นำ ใส่เลือดไก่นำ มีพริกโดดนำพี่น้อง แล้วก็มีเนื้อไก่เนาะ กินกันเลย ฮ้อนๆ พี่น้อง ตีนไก่ กินกับผัก มีหลายผักอยู่ มีกะหล่ำปี แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ถั่วงอกพี่น้อง แล้วก็ผักบุ้งลวกเนาะ บ่ได้ใส่ไมค์พี่น้อง พี่น้องได้ยินอยู่เนาะ ได้เปล่งเสียงเนาะ ต้องเปล่งเสียง แล้วก็ผักกินกับก็จะมีผักชีเนาะ ต้นหอมผักชีนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็ใบแมงลักเนาะ ใบแมงลัก คู่กันเลยกับใบแมงลัก เอ้ย ขนมจีนกับใบแมงลักคู่กันเลยเนาะ โอเค กินกันเลยพี่น้อง บ่เฮ็ดเผ็ดหลายมื้อนี้ บ่เฮ็ดเผ็ดหลายเนาะ เพราะว่ากินเผ็ดหลายแล้วก็คือว่าท้องไส้บ่ดี ใส่พริกโดดพี่น้อง ใส่พริกโดดเอา ลูกสาวก็นั่งกินให้ ใส่ขาไก่แล้วก็เนื้อไก่นะ เป็นเครื่องในนำ ก็ใส่อันปลาร้าพี่น้อง ปลาร้าสูตรดั้งเดิมใส่เลย ลืมทิชชู่ ลูกโดดพี่น้อง ที่จริงต้องใส่พริกกะเหรี่ยงเนาะ พอดีเบิดพี่น้อง บ่มีตลาด ต้องแบบว่า ป้าคนที่เพิ่นขายอาหารอีสานเพิ่นบ่มา ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง มันฮ้อนพี่น้อง มันใส่ฝนจะตก มันตกคู่มื้ออะเนาะ ต้อง เดือดแล้ว พอกัน พอกัน ลืมซื้อผักชีลาวเนาะ ลืมซื้อ หัวปลีจั่งซี้พี่น้อง สายแดกก็มักกิน เวลาไปตลาดเนี่ยก็สิลืมเนาะ คิดไว้แล้วว่าสิซื้อหยัง แต่ก็ลืม หัวสัตว์ออกเลย ขาไก่ไว้กินทีหลังด้วย ยังน้อยเนาะ อันใดที่อันแซ่บเอาไว้กินทีหลังว่าซั่น เจออ้าย อ้ายฉลาด กินของแซ่บก่อนแล้ว เจ้าของอิ่มเลย อ้ายก็กิน กินแทน แซ่บอยู่พี่น้อง สมอยากกินอยู่ ลูกสาวก็มักกินขาไก่ ลูกโดด บ่เห็น มันบ่สีแดงเลยพี่น้อง มันสีเขียว มันคือผักนะ มันคือผักบุ้ง มาพี่น้อง มาบักหลาย ฮ้อน ผักงามๆ หวาน เบิ่งดีๆ พี่น้อง <coughs> เพราะว่าพริกมันหั่นคือกันกับผักบุ้ง กินเข้าไปเผ็ดได้บัดนี้ เอาพริกเข้าไป เผ็ดหลายอยู่เนี่ย มันหน่อยๆ มันกินพอดีอิ่มเนาะ บ่ต้องกินรอบสอง ไปกินรอบสองไปทำเฮ็ดใหม่ ช่วย เปื่อยพอดี ฝากไว้ เอาไปกินบาดสุดท้าย ฮ้อนครับ เหงื่อไหลเลยพี่น้อง ข้างล่าง <laughs> ขา เจอพริกโดด ลูกเดียว เผ็ดเลย ลูกสาวเฮ็ดจั่งซี้ใส่ แต่ว่าแซ่บเนาะ เนาะ พี่น้อง อิ่มคักบัด แต่ก็กินได้เรื่อยๆ นะคะ มีผักกินได้เรื่อยๆ พี่น้อง โอเคพี่น้อง ช่วยกดติดตามเพจด้วยเด้อพี่น้อง เบิ่งปากข้อยจนเบลอ ข้อยเผ็ด <laughs> เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า แล้วก็มีปลาร้า แล้วก็มีแจ่วบองเนาะ ของสายแดก คอยติดตามเพจให้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สายแดกเด้อจ้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย